ทุกคนวันนี้คอนเสิร์ตคู่นะคะบอกเลย อันนี้ sound check เฉยๆนะ คือแบบยังเพลงเดี่ยวก็เหมือนเพลงคู่อะร้องด้วยกันค่ะ แล้วใดๆคือแค่ขึ้นมานะเขาก็ขิงเราแล้วอะ หยอกกันเก่ง feel ไม่ได้เจอกันนานไง นี่น้องซาวค่ะ ทุกคนฟัง น้องซาวกันแบบ น่ารักคนเล่นกันน่ารักสนุกสนาน ใครจะดูไปซื้อ stream live ได้ ยังทันค่ะยังทัน stream live ยังทันคอนคู่ตอนนี้เดือนละแค่2คอนเองนะทุกคน พอมาถึงปุ๊บมันเป็นวันของพวกเรานี่แหละมันก็จะเจอความน่ารักของน้องๆแบบนี้ ดูน้องซาวขนาดแค่ซาวยังน่ารักเลยทุกคนขึ้นมาปุ๊บก็หยอกกันเลยอะ feel นั้นเลยอะ น่ารักมากบอกเลย ไปซื้อ stream live ค่ะยังทัน
ยินดีนำเสนอ ทั้งแค่เธอเท่านั้นมันทำให้ฉันควบคุมหัวใจไม่ได้มองทีเดียวก็รู้ว่าใช่ รู้ไหมแค่เพียงสบตาก็ทำให้คนคนหนึ่งบ้าบอและคิดไปไกล ยิ้มของเธอเพียงนี้ทำให้ความคิดของฉันนั้นมันเตลิดคนอะไรยิ่งดูยิ่งใช่ ตกหลุมรักเธอเขาแล้วคืนนี้ก็คงไม่แคล้วคิดถึงเธอ
ตั้งแต่เราคบกันมันก็เหมือนเป็นโลกไปทั้งใบ
ฉันไป
จากที่เคยรักใครก็รักไม่นาน
โอ้ ย
อยากจะลองรบกวนชวนมาใช้ชีวิตร่วมกันไหมก่อนที่คนคนหนึ่งจะขาดใจก็เบอ
ช่วยกัน
ถ้าเธอไม่รักวันนี้ฉันคงจะทนไม่ได้ทุกคืนฉันแทบคลั่งอาบทุกคนเท่าไรที่มันทำได้เพียงละเมอ
ได้โปรดสักครั้งให้ฉันเข้าไปที่ใจของเธอมันยินดีนำเสนอ หัวใจฉันพร้อมปลดเปลื้องให้เธอผู้เดียว ลำพังรักเธอคนเดียวจะไม่ลำบากใจมากอยู่แล้วยังมีเขาเข้ามาแข่งเข้ามาแบ่งแย่งเธอจากฉันไป และเหมือนจะรู้ชะตาว่าไม่มีปัญญาสู้เขาได้ และเหมือนต้องถอยทางไปและก็ตัดใจ ก็จะต้องนอนร้องไห้มากกว่าที่เคย
เมื่อเกมรักยังไม่จบยังไม่อาจจะนับหยดน้ำตาก่อนนอนฉันภาวนาให้เขามาด้วยใจไม่จริงจังแม้รู้ฉันไม่ดีพอใจจะขอบอกรักให้เธอฟัง แม้รู้ว่าเกินกำลังที่จะแบกไว้ แต่ใจก็สั่งให้รักไปเศษใจเหลือถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้ถ้าเธอยังไม่แน่ใจเก็บไว้ให้ฉันได้หรือเปล่า ให้ฉันมีความหวังสักนิดแต่มีสิทธิ์แค่นี้ก็เอาแม้ว่าเธอจะชอบเขาแต่อย่าเพิ่งยอมให้เขาเอาไปหมดหัวใจ
ฉันไปไหน ไม่รอการที่รักใคร
สัก
สักคน
ไม่ง่ายเลย ฉันไม่กล้า
ไม่กล้าทิ้งรักไปเลยพอรู้ใจคนเจ็บตาคนนี้ วันนี้อย่านั่งสงบแบบนี้นะเต้นด้วยนะเต้นด้วยเต้นด้วยโอเค นักร้องจะได้มี
อันนี้ซาว
feel สนุกบนเวที
อันนี้ sound check เฉยๆ
sound check ของเมื่อวาน สวัสดีสำหรับผมอีกหนึ่งวันครับ แล้วก็สำหรับปลายวันแรก
โอ้แสดงว่าเมื่อวานก็เล่นที่นี่ใช่ไหมครับ
เมื่อวานเล่นที่นี่
อ๋อ
อะ
เอ้าถามแค่นี้ครับ
มึงเล่นมุกอะไรเนี่ย น้องใหม่น้องใหม่
อ๋อครับสวัสดีครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
น้องใหม่ก็ ฟังบักไอ อีหลาอีหลา
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้บักลาบักลา บักลาอันนี้ฝากเนื้อฝากตัวกับเอื้อยเอื้อยเพื่อนนะเพื่อนติบแห้งเด้
ก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆ
คืนนี้ขอเล่าหนักๆให้เพื่อให้กับน้องสาวผมด้วยนะครับ
เอ้ย น้องสาวอะไรครับ
น้องชาย ขอเล่าหนักๆกับน้องชายผมหน่อยนะครับ
คือ ผมเลิกกินเบียร์ได้แล้วเอ้ย
น้องชายผมคอแข็งโป๊ก
ผมเลิกกินเบียร์แล้ว3 วันครับ
ตั้งใจจะมากินเหล้ากับกูนะเนี่ย
ไม่กินผมจะเลิกกินเบียร์ไง
ก็เลิกกินเบียร์ไปแต่ทางนี้เขากินเหล้าเขาคอแข็งโป๊ก ฟังเสียงกูไหมเนี่ย สาวสาวสาวสักเพลงหนึ่งเพลง
ไม่เล่อะไรดร.ฟูอะ
ดวงดาว เมเล่ด็อกเตอร์ฟูไป เมเล่ด็อกเตอร์ฟู
นี่เหลือคนตีแม่
จ้างกับบอกาทีบอกาทีข่อยบอกาทีข่อย บอกาฟาดหัวข่อย ฟาดกับฟาดได้แค่ค่อยๆแห้งๆบอกาฟาดดอก
ขอแบบเก็บเสียงได้ไหม
เมื่อคืนกูยังไม่มีใครเอามาให้มันวะเนี่ย
แบบเก็บเสียงแบบเก็บเสียง
เฮ้ย มาอ่ะไม่เล่นจังหน่อย